สวัสดีครับ ก็วันนี้นะครับมี ช่อง YouTube อีกช่องหนึ่งมาเยี่ยมชมนะครับ เป็นช่องสวนสละอินโดแม่บรรทมบ้านซาดนะสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ก็น้องเขาประสบความสำเร็จแล้วนะปลูกสละอินโดนะครับ แล้วก็ได้จำหน่ายแล้วนะ ได้มีผลออกจำหน่ายแล้วครับเขาจำหน่ายอยู่ที่กิโลละ100 บาทนะครับ ก็ปลูกไว้หลายต้นเหมือนกันนะ ก็วันนี้ก็จะเข้ามาชมสวนทุเรียนของผมนะครับ เพื่อเป็นความรู้นะครับแลกเปลี่ยนความรู้กัน ถ้าเรื่องสละอินโดก็ต้องติดต่อน้องเขาเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์โทรขึ้นช่องไว้ให้นะ เข้าไปติดตามได้นะครับ
เห็นต้นทุเรียนมันสวยครับก็เลยจะเข้ามาชมดูว่าปลูกยังไงครับ ขั้นตอนการปลูกครับ
ขั้นตอนการปลูก <coughs> พูดถึงการปลูกก่อน การปลูก ในภาคอีสานเนี่ยมันจะไม่เหมือนกับโซนภาคใต้กับภาคตะวันออก เพราะว่าไอ้ต้นทุเรียนเนี่ยมันชอบ ร้อนชื้น ซึ่งอีสานเรามันร้อนแห้ง เพราะฉะนั้น การปลูกเนี่ยก็ต้องพิถีพิถันกับเขาหน่อย ทุเรียนมันเป็นพืชที่อ่อนแอ กว่าต้นไม้อื่น
ปลูกยากกว่าไม้อื่น
โดย ปลูกยากกว่าแน่นอนการรักษาการดูแลรักษาก็ยากกว่าวิธีการ ดูแลเนี่ยต่างกันเยอะมากการรดน้ำการใส่ปุ๋ยมันต้องพิถีพิถันหมด อันดับแรกเดี๋ยวมาพูดถึงเรื่องการปลูกก่อน คนส่วนใหญ่เมื่ออยากจะปลูกทุเรียนนะ โดยส่วนใหญ่จะใจร้อนหมด ซื้อมาปั๊บปลูกเลย โดยส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้น ซึ่งจากประสบการณ์
คนทั่วไปจะเป็นอย่างนั้นนะครับ
คนทั่วไปจะเป็นอย่างนั้น จากประสบการณ์เนี่ยก็เคยลองมาเหมือนกันเล็กๆก็ซื้อมาปั๊บขุดหลุมปลูกเลย
ด้วยความไม่รู้ใช่ไหมฮะ
ด้วยความไม่รู้ มันก็ไม่โต แต่มันก็ไม่ตาย มันก็อยู่อย่างนั้นแหละไม่โตไม่ตาย อยู่ของมันได้แต่มันไม่โตสักที
ไปเรื่อย
ทีนี้ก็เลย หาประสบการณ์และหาความรู้ว่ามันต้องปลูกยังไงก็เลย พอดีพี่มีเพื่อนเป็นชาวสวนทุเรียนที่เขาประสบความสำเร็จอยู่แล้วที่จังหวัดชุมพรนะเขาก็แนะนำวิธีการมาว่าเฮ้ยมึงต้องเตรียมดินก่อนนะ
ๆอ๋อ
การเตรียมดินนะในภาคอีสานเนี่ยที่ลองมาแล้วได้ผลชัดเจนเลยก็คือใช้ตัวโพแทสเซียมฮิวเมตที่เอาไปใช้ เป็นไงบ้างเอาไปใช้โพแทสเซียมฮิวเมต
อ๋อ อันนั้นผมอย่างที่เห็นได้ชัดนะผมเอาไปใส่ ต้น องุ่นบราซิล
องุ่นบราซิล
ปกติ มันจะไม่
มันก็ไม่โตไม่ตายเหมือนกัน
โตมันแค่อย่างนั้นนะเปลี่ยนลายที่แล้ว
<laughs> ไม่โตไม่ตายเหมือนกัน
แต่ ใช่เปลี่ยนย้ายไปที่นั่นที่นี่ไม่โตสักทีพอเอานี้ไปใส่ มันเริ่มแตกยอดออกมานะครับ
นั่นแหละเพราะว่ามันไอตัวโพแทสเซียมมันจะไปนำพาธาตุอาหารเข้าไปสู่รากต้นไม้
แตกยอด
การแตกยอดมันจะยืดได้ยาวขึ้นใบมันจะใหญ่ขึ้นเดี๋ยวเราใช้ไปสักพักเนี่ยมันจะเห็นผลชัดเจนเลย
อืม
เนื่องจากว่าบางคนเนี่ยบางท่านเนี่ยเข้าใจว่าไอตัวฮิวมิกนะเขาเรียกย่อๆว่าฮิวมิกนะฮิวมิกคือปรับปรุงดินให้ดินร่วนซุยจริงๆมันมีอะไรที่เยอะแยะกว่านั้นลึกซึ้งกว่านั้นซึ่งไอตัวที่ใช้อยู่เนี่ยมันก็ราคาไม่แพงมากกิโลนึงมันก็230
ครับ
บาท
อืม
แล้วก็ประสิทธิภาพมันจะเห็นได้ชัดมันใช้ได้กับทุกพืชเลย ทีนี้การปรับปรุงดินของทุเรียนอีก การปรับปรุงดินการเตรียมดินทุเรียนเนี่ย หลักๆเลยก็จะเป็นตัวโพแทสเซียมฮิวเมตต้องมี2ก็คือโดโลไมต์
โดไม้
เพราะว่าในโดโลไมต์เนี่ยมันจะมีแคลเซียมกับแมกนีเซียมซึ่งมันจำเป็นกับพืชทุกชนิดพืชผลทุกชนิดเพราะว่าแคลเซียมเนี่ยมันไปช่วยขยายลูก ขยายขนาดผลขยายขนาดเม็ด แมกนีเซียมมันก็ไปช่วยสร้างคลอโรฟิลให้กับพืช ถ้า พืชมีแมกนีเซียมเยอะใบมันก็จะเขียวเข้มขึ้นมาซึ่งมันทำให้สุขภาพของต้นพืชของเราเนี่ยแข็งแรงเพราะฉะนั้นโดโลไมต์อีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นปุ๋ยหมัก
อืม
ปุ๋ยหมักเนี่ย เหมาะอย่างยิ่งกับภาคอีสานเพราะดินในภาคอีสานเนี่ยไม่มีอินทรีย์วัตถุอินทรีย์วัตถุน้อยพูดง่ายๆเราต้องเติมอินทรีย์วัตถุเข้าไปเพราะฉะนั้นการเตรียมดินก็จะใช้3อย่างเนี่ยผสมรวมกันคลุกเคล้ากัน แล้วก็พรวนดินแล้วก็เตรียมดินตากดินไว้รดน้ำเตรียมไว้อย่างน้อย2อาทิตย์นะที่ทดลองมาแล้วมันได้ผลนี่คืออย่างน้อย2อาทิตย์แล้วค่อยเอาทุเรียนมาปลูก การปลูกก็ สมมุติว่าถุงชำสูงขนาดนี้ก็ปลูกให้เหลือดินในถุงชำไว้สัก2นิ้ว
2 นิ้วประมาณนี้นะครับ
ให้มันเหลือโผล่ไว้
หรือ5 เซนพูดง่าย
ให้มันโผล่ไว้2นิ้วแล้วก็เราก็เอาดินกลบบางๆ
ๆครับ
เพราะเวลาเราลดน้ำแล้วมันจะยุบลงไปอีก
อืม
ทุเรียนน่ะปลูกลึกน่ะมันไม่โตแต่มันก็จะไม่ตายนะแต่มันจะโตช้า
อืม ตัวช้า
ซึ่งอันเนี้ย เปรียบเทียบแล้วเห็นผลชัดเจน
ครับ
อย่างชุดนี้เป็นชุดล่าสุด ที่ปลูกเนี่ยก็คือปลูกสูงปลูกลอยไว้2นิ้วอ่ะ โตเร็วกว่าชุดก่อนนี่หน้านี้หมดเลย
อ๋อเอ้ย
อันนั้นคือ วิธีการปลูกใจเย็นปลูกทุเรียนต้องใจเย็นใจร้อนเนี่ย
อ๋อ
ไม่ตายก็ไม่โตมีอยู่2อย่าง
ไม่โต ครับ อันนี้ปลูกกี่เดือนกี่ปีแล้วครับกี่เคยตัวนี้
อันนี้น่าจะปีหนึ่งพอดีเพราะว่าเดือนนี้เดือน 3พี่เคยซื้อมาตอนนั้นก็ประมาณหัวเข่านี่
อ๋อ จากต้นเล็กๆต้นเท่าไหร่ครับ อ๋อ
ต้นมันนะหัวเข่านี่
ปีกว่าใช่ไหมฮะปีสามเดือน
อันนี้เขาเรียกว่า ทุเรียน กิ่งกระโดง
กินกระโดง
คือกิ่งมันจะวน
พันธุ์มันเรียกว่ายังไงฮะ
ไม่ใช่ ทุเรียนนะมันจะมี2แบบ ต้นพันธุ์มันนะมันจะมีกิ่งกระโดงกับกิ่งข้าง
ครับ
ไอลักษณะกิ่งที่มันออกรอบต้นวนรอบต้นอย่างเงี้ยเห็นไหมมันจะวนรอบต้นไปเรื่อยๆนี่เขาเรียกกิ่งกระโดง
ครับ กระโดง
ถ้ากิ่งข้างจะเป็นต้นนั้นเห็นไหมมันจะมีซ้ายขวาซ้ายขวา
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
อันนั้นคือกิ่งข้าง
อันนี้จะสวยกว่า
ใช่
อ่า
ถ้าใครอยากได้สวนทุเรียนที่สวยงามให้เลือกซื้อกิ่งพันธุ์ที่เป็นกิ่งกระโดงเวลาไปซื
กระโดง้
อกิ่งพันธุ์ถามแม่ค้าเลยอันนี้กิ่งกระโดงไหม ถ้าเป็นกิ่งข้างไม่ต้องเอากิ่งข้างมันจะสวยช้ากว่า
อืม สวยช้ากว่า
กิ่งกระโดงจะโตได้เร็วกว่า
ครับ
แต่ว่ากิ่งกระโดงข้อเสียของเขาคือติดลูกช้ากว่าอย่างสมมุติว่าเราปลูกพร้อมกัน5ปีกิ่งกระโดงเนี่ยจะติดลูกปีที่6แต่กิ่งข้างจะติดลูกปีที่5 แต่เขาจะสวยกว่า
อืม ครับ อ๋อ
ถ้าใครชอบความสวยให้เลือกกิ่งกระโดงทั้งสวนเลย สวยแน่นอน
ครับอ๋อแล้ว วิธีการรดน้ำยังไงครับพี่เคย
น้ำก็เป็นปัจจัยสำคัญของต้นทุเรียนถ้าอยากปลูกทุเรียนต้องมีน้ำที่เพียงพอ น้ำเป็นปัจจัยสำคัญเลยทุเรียนขาดน้ำไม่ได้เราอาจจะเคยได้ยินอย่างนั้นทุเรียนขาดน้ำไม่ได้แต่จริงๆแล้ว ทุเรียนมันก็ไม่ชอบน้ำเยอะรดน้ำทุกวันนี่ไม่ได้ห้ามเด็ดขาดทุเรียนนี่รดน้ำทุกวันตายทันทีเพราะว่ารากทุเรียนมันเป็นระบบรากตื้นมันจะอยู่ผิวดิน
อืม
แล้วรากทุเรียนมันจะเป็นรากอ่อนไม่ใช่รากแข็งเหมือนพืชชนิดอื่น
ครับ
พอรากอ่อนปั๊บพอมันแช่น้ำปั๊บรากมันจะเน่ามันจะเสีย แล้วมันก็จะตายเพราะฉะนั้นการปลูกก็ต้องยกโคกระบายน้ำให้ดีทุเรียนชอบน้ำเปียกแล้วก็ไหลออก
อืม
ไม่ใช่ว่าช
อืม
อบขาดน้ำไม่ได้ก็ให้น้ำขังเปียกเฉะอยู่ตลอดเวลาตายเหมือนกัน มันต้องเป็นดินที่ระบายน้ำได้ดีด้วย
ครับ
ของที่นี่ลดวันเว้นวัน
วันเว้นวัน
วันนี้ไม่ได้ลดวันนี้เห็นไหมแต่ว่ามัน
อ๋อแต่มันยังชุ่มอยู่
ในภาคอีสานน่ะมันเป็นร้อนแห้งใช่ไหมมันต้องมีการคลุมดินเห็นไหม
อืม
นี่วันนี้ไม่ได้รดน้ำนะแต่ดินมันยังชุ่มอยู่
ใช่มันยังชุ่มอยู่ครับ
เนี่ยดินมันยังชุ่มอยู่
อืม
นี่แหละ ถ้าเทียบกับดินข้างนอกเนี่ยจะเห็นชัดเจนเลยว่าคนละเรื่องกัน
อืม
ไอเรื่องนี้ไอเรื่องห่มดินคลุมดินเนี่ยเป็นทฤษฎีของในหลวงร.9นะซึ่งใช้ได้ผลมาก
เก้า อ๋อ
อย่างในสวนของพี่เนี่ยปลูกต้นไม้หลายอย่างนะก็จะใช้วิธีการคลุมดินทั้งหมดเลย
ครับ
เพื่อรักษาความชื้นหน้าดินเพราะว่า ต้นไม้อะมันต้องการความชื้นมันบางต้นอย่างผักเนี่ยมันต้องการความชื้น
อืม
80-90% ตลอดเวลา แต่ต้นไม้พวกนี้อาจจะไม่ชอบเขาอาจจะชอบแค่
อืม
50-60%
ครับ
แต่ถ้าต่ำกว่านั้นมันก็ไม่ดีไม่ได้เหมือนกัน
อืม
อย่างทุเรียนเหมือนกันเลย
อ๋อ
อีสานมันเป็นร้อนแห้งเราต้องปรับสภาพให้มันชื้น
ให้ดิน ให้มันชื้น
เพราะทุเรียนมันชอบร้อนชื้น
คือเรียก คือเลียนแบบธรรมชาติให้มัน
ใช่เลียนแบบภาคใต้ภาคตะวันออก
ภาคใต้อ๋อ
ประมาณนั้นเอง
โอ้โอ้โอ้สร้างสิ่งแวดล้อมครับ
การรดน้ำ ก็เหมือนกันไม่ใช่ว่าลดครั้งหนึ่งเยอะๆนะไม่ต้องถึงขนาดนั้นลด คือปกติแล้วพี่จะบอกว่าให้ขุดดินลงไปสักหนึ่งคืบรดน้ำเสร็จขุดดินลงไปสักหนึ่งคืบ
อืม
ให้มันเปียกลงไปถึงขนาดนั้นก็พอแล้วก็เว้นวัน
ครับ
อย่างมากที่สุดก็คือวันเว้นวันลดทุกวันไม่ได้ ถ้าเป็นลักษณะดินแบบพวกดินเหนียวพวกดินลูกรังเนี้ยอาจจะเว้น2วันเว้น3วันได้เลย
อืม
เพราะทุเรียนมันไม่ชอบแฉะ
ครับ
นั่นแหละ
อ๋อ แล้วพี่เคยไอ ใส่ปุ๋ยอะไรครับให้มันสวยงาม
ปุ๋ ยเนี่ยทุเรียนเนี่ย จำเป็นนะจากประสบการณ์นะพี่เขยนะ
อืม
จำเป็นต้องใช้ปุ๋ยทางใบร่วมกับปุ๋ยทางดิน
ปุ๋ยทางใบ
บางคนเนี่ยบางครั้งเนี่ยปลูกทุเรียนเนี่ยไม่ได้ใช้ปุ๋ยทางใบใช้แต่ทางดินซึ่งอย่างที่บอกอ่ะอีสานมันไม่เหมือนกับภาคใต้ภาคตะวันออก ปุ๋ยทางใบเนี่ยใช้เพื่อสะสมอาหารให้ใบมันใหญ่เห็นไหมลักษณะใบมันจะใหญ่ๆเนี่ย
อืมอ๋อ
ถ้าไม่ใช้ปุ๋ยทางใบโดยส่วนมากนะใบมันจะไม่ค่อยใหญ่
ครับ
ใบมันจะเล็กแล้วมันจะเจอวิกฤตตอนช่วงที่หนาวจัด
ครับ
พอใบมันเล็กพอหนาวจัดใบร่วงหมดทั้งต้นเลย
อืม
มันไม่ตายนะแต่ว่ามันจะโตช้า แต่ถ้าเราทำให้ใบใหญ่ได้เนี่ยมันจะทำให้ไม่ทิ้งใบของพี่นี่หน้าหนาวไม่มีทิ้งใบเลย
ครับ
ปุ๋ยทางดินนะ ถ้าเป็นช่วงที่เขาเริ่มแตกยอดเนี่ยเขาจะเป็นอย่างเงี้ยคือเขาเริ่มแตกยอดเนี่ย
ต้อง
ให้ใส่สูตรตัวหน้าสูงปุ๋ยเคมีสูตรตัวหน้าสูง
โตขึ้นนะ
แล้วก็ใส่ปลายทรงพุ่มอย่างเงี้ยเดินเดินหยอดปลายทรงพุ่มอย่างเงี้ยไม่ต้องหวานเข้าไปข้างในนะปุ๋ยเคมีห้ามเข้าไปข้างในทรงพุ่ม
รอบๆใช่ไหมฮะ
เอาแค่รอบๆนี้ก็พอสูตรตัวหน้าสูงนะ
อืม
สูตรตัวหน้าสูงมีอะไรบ้างมี25 77 15 00 20 44ใช้ได้หมดเลย
อ๋อปุ๋ยเคมี
แต่ก็โรยบางๆเป็นเส้นรอบนอกเนี้ย
รอบๆไอ้กิ่งยาวๆนี่ใช่ไหมครับ
ใช่เมื่อโรยปุ๋ยเคมีเสร็จแล้วก็เอาตัวโพแทสเซียมฮิวเมตของเราอะ
ครับ
ผสมน้ำแล้วก็ลดทับปุ๋ยอีกทีนึง
อ๋อ ให้มันซึมลงไปในดิน
อันนั้น ใช่อันวิธีนี้คือวิธีการล่อรากใช้ได้กับพืชทุกชนิด เพราะว่าตัวไนโตรเจนน่ะมันเป็น ตัวที่ราก พืชชอบรากพืชมันจะขยายเข้าไปหาไนโตรเจนเพราะฉะนั้นถ้าเราใส่ตรงปลายทรงพุ่มรากมันจะขยายออกมา
ครับ
เมื่อรากมันขยายออกมากิ่งมันก็จะยาวเห็นไหม กิ่งมันก็จะยาวเพราะ
อ๋อใช่
ว่าพี่ใส่ปลายทรงพุ่มตลอด พอปลายมาถึงนี้พี่ก็ใส่ตรงนี้เดี๋ยวรากมันก็ขยายออกมามันก็จะยาวออกมาอีก
อ๋อมัน อยากยาวเท่ากับไอ้กิ่งมันใช่ไหมครับ
ใช่ ราก
รากมัน
มันจะหากินไนโตรเจน
อ๋อ
อันนั้นคือช่วงแรกนะช่วงที่เริ่มแตกยอด ช่วงถัดมา15วัน15วันเนี่ย ในสวนเนี่ยจะใช้ปุ๋ยอินทรีย์เคมี633ขี้ค้างคาว
ครับครับ
จะใช้ตัวนั้นแหละแต่ปุ๋ยตัวนั้นมันเป็นอินทรีย์เคมีมันมีเคมีน้อย ก็เลยใส่ช่วงกลางทรงพุ่มถึงปลาย
อืม
หว่านเข้าไปได้
อืม ลากเข้าไปข้างใน
ชิดโดนโคนต้นได้ไม่เป็นไรใส่ได้15วัน
ครับ
หลังจากแตกยอดนะหลังจาก
อืม
แล้วก็เหมือนเดิมโพแทสเซียมฮิวเมตผสมน้ำ
ลดเหมือนเดิมอีกทีหนึ่ง
ลดทับ ทุกครั้งใช่ที่สวนเนี่ยจะใช้ใส่ปุ๋ยทุก15วันแต่จะสลับกันเคมีอินทรีย์เคมีแล้วก็ พอรอบถัดไปก็จะเป็นเคมีอีกทีนี้ อยากให้ใบทุเรียนของเราใหญ่เนี่ยเราต้องใช้สูตร15สูตรเสมอ
สูตรเสมอ15 15 15อย่างนี้เหรอครับ
ใช่15 15 15หรือ16 16 16ก็ได้
สวนสลากก็ใส่เนี่ย15
อ๋อ
15 15
ใส่เหมือนกันนะใส่รอบ ใส่เหมือนกับปุ๋ยตัวหน้าสูงอะ
ครับ
ใส่เหมือนกันแล้วก็โรยโพแทสเซียมฮิวเมต
แล้วก็ฮิวมิกลด รอบมันอีกทีหนึ่ง
รอบเหมือนกันทับปุ๋ย เหมือนกันแล้วก็พอครั้งถัดไปก็สลับอีก15วันก็สลับเป็น
อืม
633 อินทรีย์เคมีอีกนี่คือทางดิน
ตัวหน้าสูงอ๋อ
แต่ ถ้ามีการคุมดินอย่างนี้นะในโซนภาคอีสานแนะนำให้ใช้ไตรโคเดอร์มาด้วย
โอ้โหเดมาก
ไตรโคเดอร์มามันเป็นเชื้อราที่เชื้อราดีที่ไปกำจัดเชื้อราร้าย
ครับ
เพราะว่าเราคุมฟางเนี้ยดินมันมีความชื้นไอเชื้อราร้ายมันก็ชอบความชื้นเหมือนกันเพราะฉะนั้นเราก็เอาไตรโคเดอร์มาไปฆ่าเชื้อราร้ายให้หมด
อืม อื ม ครับ
ให้เหลือแต่ไตรโคเดอร์มาไว้อันนั้นคือทางดิน ทีนี้ทางใบที่พูดว่าต้องใช้ปุ๋ยทางใบในภาคอีสานเพราะว่า ต้องเร่งการสะสมอาหารเพื่อ ไปสู้ในช่วงที่วิกฤต ทุเรียนเนี่ยในภาคอีสานเนี่ยมันจะเจอวิกฤต2ช่วงช่วงแรกก็คือช่วงหน้าหนาว
ครับ
หน้าหนาวเนี่ยทุเรียนมันจะ หาอาหารได้ไม่ดี มันจะหันไปใช้อาหารทางใบ
อ๋อ
ถ้าเราสะสมอาหารทางใบ น้อยใบมันก็จะร่วงหมด
มันจะร่วงอ๋อ
มันจะใช้อาหารทางใบหมดเลย
ครับ
แล้วก็อีกอย่างนึงคือช่วงนี้เลยช่วงหน้าแล้งมันร้อน
อืม
มันร้อนมันก็วิกฤตเหมือนกันเพราะว่ามันสังเคราะห์แสงไม่ได้
อ
ทุเรียนืเนี่ยเวลาอุณหภูมิใบมันสูงเนี่ยมันจะหยุดสังเคราะห์แสงเลย
ม อ๋อแดดแดดอย่างนี้นะครับ
เพราะฉะนั้นเราก็จำเป็นจะต้องใช้ปุ๋ยทางใบปุ๋ยทางใบมีอะไรบ้างที่สวนก็จะใช้ตัวสาหร่ายทะเลสาหร่ายทะเลเนี่ยก็มีพวกฮอร์โมนต่างๆมีวิตามินมีฮอร์โมนต่างๆเพื่อที่จะไปช่วยให้ต้นมันแข็งแรงอ่ะ
โคลโรฟิลอะไรพวกนี้ใช่ไหมครับ อ๋อ อืม
ให้สู้กับสภาวะวิกฤตได้
ครับ
อย่างที่สองก็คือแร่ธาตุรวมเพราะว่าทุเรียนจากการวิจัยทุเรียนอ่ะมันต้องการมากกว่า3ธาตุหลักไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมในปุ๋ยเคมีใช่ไหมแต่ทุเรียนมันต้องการมากกว่านั้นทุเรียนต้องการประมาณ19 17ถึง19ธาตุเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีการเสริม
โอ้
อย่างบางคนถ้าไปปลูกแล้วเจออาการขอบใบเหลืองๆเนี้ยกลางใบสีเขียวเนี่ยแสดงว่าเขาขาด
ขาดสารอาหารพวกนี้ขาดอาหารพวกนี้
ธาตุอาหาร ขาดแมกนีเซียม เราก็ต้องฉีดพ่นทางใบใช้แร่ธาตุฉีดพ่นทางใบ
อ๋อ ฉีดเข้าไปในใบตรงๆเลยเหรอ
ฉีดใบเลยเนี่ยเห็นไหมจะเป็นคาบๆอยู่เนี่ย
ครับอ๋อฉีดไปแล้วอืม
อันนี้พี่เขยฉีดปุ๋ย ฉีดปุ๋ย ฉีดเข้าไปในใบเลยเพราะว่าไอ้พวกแร่ธาตุพวกนี้มันจะเข้าไปในใบได้มันจะได้กินเร็ว
อืมอ๋อ
อย่างทางดินเนี่ยมันจะอาจจะใช้เวลา10วัน15วันในการกินปุ๋ยแต่ถ้าฉีดทางใบปั๊บได้กินเลย
อืม
แล้วก็จะมีตัว เร่ง การสังเคราะห์แสงอีกตัวหนึ่งที่ใช้อยู่ในสวนก็คือที่เรียกย่อๆว่ายาบ้าพืชนะ
อืม
แล้วก็มีสารจับใบสารจับใบก็เป็นสิ่งสำคัญเหมือนกัน
อืม
นั่นแหละ เป็นทางใบที่ใช้อยู่แล้วก็ใช้เองด้วยแล้วก็เอามาขายด้วย
ครับ
ชุดนี้แหละ
อ๋อ
แล้วก็ตอนนี้ก็ได้รับผลตอบรับดีอยู่เหมือนกันเพราะว่า
อืม
มันก็ทำให้เห็นชัดว่าต้นทุเรียนเราไม่มีปัญหาหลังจากที่ใช้ปุ๋ยทางใบไปแล้วอันนี้คือเทคนิคคร่าวๆแต่จริงๆรายละเอียดปลีกย่อยมันจะมีเยอะก็ถ้าใครติดตามช่องผมอยู่นะครับก็ปลูกทุเรียนอีสานดินร่วนปนทรายนะ ก็สามารถเข้าไปชมได้จริงๆการปลูกทุเรียนมันไม่ใช่เรื่องง่ายแต่ก็ไม่ยากเกินไป เพราะว่าผมทำได้ใครก็ทำได้
ครับ อืม
แค่นั้นแหละ
นั่น
ก็ฝากสวนสละอินโดด้วยอินโดอร่อย
ครับ
สละอินโดอร่อยมากหวานกรอบ
มันกรอบ
หวานกรอบ
สนใจสั่งซื้อเหรอ
เดี๋ยวใครอยากกินสละอินโดบ้านชาติอำเภอนาคูนะเดี๋ยวจะขึ้นเบอร์โทรไว้ให้
ครับแล้วขึ้นเบอร์ไว้ให้
อร่อยหวานกรอบ ก็ โอเค
เยอะเยอะอ่ะโอเคเนาะ
หวังว่าจะได้ประโยชน์เพราะว่ามันก็ยาวแล้ว
อ๋อ
<laughs> ตัดคลิปโอเคครับ
โอเค